Get Fat TV สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Get Fat TV วันนี้จะมาทำสไลม์ทำเองนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำยา แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็กาว แล้วก็กาวขุ่นแล้วก็
สาย
แล้วก็กาวใส แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ผงตกแต่งผงตกแต่งนะคะ สุดท้ายก็คือ อุปกรณ์การทำนะคะนี่ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ กาวลงไปในแก้ว ให้เต็มแก้วหนึ่งนะคะ
ขอแก้วแน่
เทหมดเลยเหรอ
หมดเลย เฮ้ยว่างเถือกระว่างเถือก
อีกกันนั่นละไอเดียว
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวอันละนะกิ๊เทน้ำยาสลามลงไปเลยนะคะ เทให้เต็มเลยค่ะ
เอาสี
โนสี เอาเจ้าสี
บอเอาคนละหนึ่งสี
โน
เสร็จเรียบร้อย
เออเออเออหัดคำเลยบอก ไอเพชรเดี๋ยวมือนี้ใช่หรือหัดคำเลย ไอเพชรเออ
มันของชาติ
นี่นะคะก็ของพี่เฟส
ไม่มีของพี่เลย ทำไม
เก็บไปทายไป
เกม
เหมือนว่าอิดเลยเฮ้ย
เฮ้ย มันติดต่อ
แกะออกไอเฟสมึงเนี่ย
อะเดียวยืด ดูจะหยุด
มาก
เกียร์
เลยอ่ะลูกถ้าผู้ชม
จูตูตัง
น้องดาก็ได้ยืดมากเลยนะคะนี่สลามยืดมากเลยทุกคน
ว้าไปใหญ่เราต้องทำแบบนี้ นี่ของผม ดี
นี่ของดิว
ของผมครับ
เฮ้ยนี่ของพี่เฟสทำเป็นลาวาได้ด้วยนะคะ
อันนี้ของนิชา สลามหน่อยค่ะ
เนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ นี่ของพี่เฟสนะคะ
เสร็จแล้วค่ะอันนี้ของพี่ดิวนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ของน้องนิชานะคะ
น้องเก
กานี่ของน้องเกกา เยอะกว่าเพื่อนนะคะ ของหนูก็เหมือนกันนะคะ ผสมกับของพี่ดิวสีส้ม แต่ของหนูก็ใส่กล่องแล้วหนูจะออกมาให้ดูของน้องผสมกับ
ฉันทำไมใหญ่จังยาวไปถึงพื้น
ถ้าชอบกดไลค์และกดจากใคร
และ
ด้วยนะคะ คลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายบอกเราว่าต้องพูดตาม
โอ๊ยหัวเน่าแหละ